สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวบรรดาไม้ถูพื้นของมิ้งให้ดูค่ะเผื่อว่าใครเนี่ยกำลังมองหาไม้ถูพื้นแต่ว่าเลือกไม่ถูกนะคะว่าเอ๊ะเราจะใช้ไม้ถูพื้นแบบไหนดีก็เรามาดูพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มจาก2ตัวนี้ก่อนนะคะนี่ เหมือนกันเนาะคล้ายกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ค่ะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นไม้ถูพื้นแล้วก็ดันฝุ่นค่ะซึ่งมิ้งเลือกเป็นแผงใหญ่มานะคะเพราะว่ามิ้งอาจจะใช้กับพื้นที่ด้านล่างของบ้านมิ้งนะคะเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้งก็เลยจะเลือกแผงที่มีความกว้างหน่อยนะคะแต่ว่า2ตัวนี้เขาต่างกันยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้เขาจะเป็นรุ่น M6 นะคะซึ่งแผงนะคะแผงถูของเขาเนี่ย จะมีความกว้างนะคะ60เซนติเมตรแล้วก็ยาวตรงนี้นะคะ9เซนติเมตรค่ะ แล้วตัวที่ถูนะคะจะเป็นไมโครไฟเบอร์อย่างดีค่ะดักฝุ่นแล้วก็เก็บน้ำเช็ดน้ำได้ดีนะคะและถ้าเกิดเราซื้อมานะคะในชุดอะเราจะได้ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้ค่ะ2ชิ้นด้ามจับของเขาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่133เซนค่ะ ก็สูงพอดีเลยนะคะเราไม่ต้องก้มนะเวลาเราถูอะแล้วเขาก็จะแถมแปรงค่ะ แปรงอันนี้นะคะเขาอะเอาไว้ ขัด เส้นผมออกมานะคะแล้วก็ฝุ่น แล้วก็เวลาเราจะซักใช่ไหมคะหรือว่าเวลาเราจะรีดน้ำออกเนี่ยอันเนี้ย ใช้ทำความสะอาดค่ะ แล้วด้านเรียบเนี่ยก็ใช้รีดน้ำออกมา แบบนี้นะคะเขาจะแถมมาให้นะแตกต่างยังไงกับรุ่น M4 เรามาดูตัวนี้กันค่ะ M4 เนี่ยจริงๆอ่ะเขาอ่ะมีแผงที่เล็กกว่านี้นะคะจะเป็นแผง ของมิ้ง60ใช่ไหมเขาจะมีแผง50เซนด้วยนะแต่มิ้งเลือก60มานะคะ ตัวนี้เนี่ยต่างจาก M6 ตรงที่เขาจะมีถังใส่น้ำค่ะด้านบนเนี่ย มันจะเป็น ตรงนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยเนี่ย เอาไว้พ่นน้ำยาค่ะอันนี้มิ้งใช้แล้วนะ <laughs> ใช้ทั้ง2อันแล้วนะคือแบบก็เลือกดูนะคะสำหรับความยาวของตัวนี้นะคะด้ามของเขาเนี่ยจะอยู่ที่126เซนค่ะจะ เล็กกว่าตัวนี้นิดหน่อยค่ะ ตัวนี้ 133 เซนใช่ไหมคะ ก็แตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ น้ำหนักเบาทั้งคู่นะคะ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ตัวพลาสติกค่ะ ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะใช้เป็นพลาสติก ABS อย่างดีค่ะ นี่ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราจะไม่รีดน้ำ เราจะเอาเขาไปซักหรือว่าเอาเข้าเครื่องนะคะ ก็ ดึงออกมาได้เลย นี่ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะออกมาแล้วนะคะ นี่ เรามาดูเรื่องราคากันค่ะ 2 รุ่นนี้นะคะ ตัว M6 นะคะที่ไม่มี ขวดพ่นน้ำยาทำความสะอาดนะคะ อยู่ที่ 499 บาทค่ะ แล้วก็ตัวที่มีขวดพ่นน้ำยานะคะ เช็ดทำความสะอาดได้เนี่ยจะอยู่ที่ 699 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้เขากันค่ะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นรุ่น M8 นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้ม็อบถูพื้นแล้วก็ดันฝุ่นเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น 2 in 1 นะคะ แล้วก็รีดน้ำได้ในตัวด้วยค่ะ โอเค เรามาดูเรื่อง ความกว้างความยาวของเขาก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะสูง 130 เซนค่ะ แล้วก็ตัวแผงนะคะ ตัวแผงอันนี้นะคะ จะเล็กกว่ารุ่นเมื่อสักครู่นะคะ จะอยู่ที่กว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 36 เซนค่ะ ด้านความยาวตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 10 เซนค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ ใส่น้ำลงไปตรงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เขาจะมีรูให้เราใส่น้ำยาทำความสะอาดนะ ยังไม่แกะก่อนนะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีรูให้เราใส่น้ำยาทำความสะอาดนะคะ ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นที่ใส่น้ำแล้วก็พ่นในตัวนะคะ ถ้าเกิดเราใช้เสร็จเนี่ยแล้วเราจะทำความสะอาดเขา ตัวนี้เขาไม่ได้มีแปรงทำความสะอาดมาให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาสามารถรีดน้ำได้ค่ะ นี่อย่างเงี้ย ตัว ด้ามจับนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างบน ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นโฟมให้เราจับถนัดมือด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้การพ่นฉีดนะคะ ก็จับด้ามตรงนี้ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดเราใช้การพ่นฉีดนะคะ ที่เขามีน้ำในตัว มีถังน้ำในตัวมาให้เนี่ย เขาก็จะมี ที่จับเนี่ยค่ะ สำหรับกดพ่นน้ำนะคะ ราคาน่ารักด้วยนะ 399 ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำลงไปในนี้นะคะ ใส่น้ำยาทำความสะอาดได้ด้วยนะ แต่อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะเหนียวนะคะ มิ้งก็เปิดจากก๊อกเลยนะ นี่เห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นคราบดำๆไหม อันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้งจะพ่นน้ำใส่นะคะ เนี่ยเห็นไหมน้ำเขาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ถู หายไปแล้ว <laughs> แล้วเขาก็หมุนได้ 360 องศานะคะ ทุกตัวนะ เนี่ย ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ เราใช้มือเดียวนะคะ ในการถูได้สบายๆเลยค่ะ ตัวนี้ใช้เสร็จนะคะ ของมิ้งไม่มีถังนะ มิ้งใช้กับก๊อกน้ำเลยนะคะ ก็ฉีดน้ำใส่เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย มิ้งว่าสะอาดแล้วนะ จากนั้นค่ะ ก็รีดน้ำออกเนาะ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะ อยากให้ดูค่ะ จากสกปรกสกปรกนะคะ ตอนนี้สะอาดแล้วนะ ทำความสะอาดง่ายมากค่ะ เรียบร้อย เข้ากำแพง แค่นี้เอง ใช้พื้นที่นิดเดียว ตัวต่อมานะคะ จะเป็นฟองน้ำค่ะ เป็นม็อบฟองน้ำนะคะ รุ่น M1 ค่ะ ม็อบฟองน้ำนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ย เอาไว้เช็ดทำความสะอาดค่ะ ก็คือทำความสะอาดได้ทุกแบบแหละ แต่ว่าเขาจะซึมซับน้ำได้ดีมากนะคะ ตัวฟองน้ำของเขาเนี่ยจะมีน้ำยาทำความสะอาดมาเคลือบมาให้เราด้วยนะคะ ก็ใช้ได้ 30 ครั้งเลยค่ะ แล้วก็เราไม่ต้องเอาฟองน้ำไปชุบน้ำก่อนที่เราจะมาซับอะไรนะคะ ตัวฟองน้ำเขาพร้อมใช้งานได้ทันที ไม่แข็งค่ะ ตัวนี้นะคะเขากว้างตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 32 เซนค่ะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยอยู่ที่ 5 เซนนะคะ แล้วก็เราเวลาเราซับน้ำเสร็จนะคะ มิงว่าทุกคนน่าจะเป็นแบบมิง คือมิงไม่ได้อยากแบบว่าโดนบริเวณที่เราซับน้ำสกปรกเนี้ยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถซักได้โดยที่ไม่ต้องทำให้มือเราเปียกน้ำนะคะ แล้วก็ไม่โดนสิ่งสกปรกนะ เพราะว่าเขาดึงลงมาได้อย่างนี้ค่ะ นี่อย่างนี้นะรูดน้ำออกมาได้อย่างนี้เลยค่ะ ตัวด้ามนะคะสูง 130 เซนนะที่มิ้งวัดนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการต่อด้ามนะคะ ก็ไม่ได้ยากค่ะ ต่อเหมือนกับทุกตัวที่มิ้งต่อให้ดูนะคะ ราคาของตัวม็อบฟองน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ 399 บาทนะคะ และรุ่นนี้ค่ะใช้เนื้อที่ในการเก็บเนี่ยน้อยมากนะ สมมุติว่าเราซักเขาเสร็จเรียบร้อย ใช้เขาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ดึงลงมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งลง แบบนี้ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปใช้ตัวนี้ให้ดูนะคะ ตัวม็อบอะอย่างที่มิ้งบอกนะเขาใช้ได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกนะคะ ทีนี้แบบแห้งนะคะ เราอาจจะซับน้ำแบบสิ่งสกปรกแบบนี้นะ เราก็กดลงไปเลยค่ะ นี่ แห้งแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม ซับกลับมาก็เป็นแบบนี้ เนี่ย ดู คือซับง่ายมากอะ่ะ นี่นะ พอเราซับน้ำไปแล้วนะคะ แล้วเราจะรูดน้ำออกนะ สมมติว่าตรงนี้เป็นถังนะ อันนี้เป็นพื้นที่ซักล้างนะ มันเลอะเทอะได้นะคะ นี่ น้ำอ่ะที่เขาซับลงไปอ่ะ ซับได้ขนาดนี้เลยนะอ่ะรูดให้ดูอีกที ว้าว เนี่ยแล้วเวลาเราจะทำความสะอาดเราก็ไม่ต้องใช้มือไปโดนตรงฟองน้ำที่สกปรกเลยนะคะ เราก็แค่เปิดก๊อกน้ำใส่ตัวฟองน้ำเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ลูดน้ำออกค่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีฟองอยู่นะคะ ฟองที่ออกมาเนี่ยคือน้ำยาทำความสะอาดนะ นี่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะเก็บนะคะ เราจะวางตั้งขึ้นก็ได้ หรือว่าใครพื้นที่น้อยๆเนี่ยทำงี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยหาที่วาง อันนี้มิ้งวางให้ดูเฉยๆนะ มิ้งไม่ได้วางตรงนี้นะคะ นี่ เก็บแบบนี้ได้ค่ะ ตัวสุดท้ายท้ายสุดค่ะ จะเป็นไม้ม็อบพร้อมถังปั่นนะคะ ซึ่งน้ำหนักเบามากนะ ดูมิ้งถือ2อันเนี่ย มิ้งยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาหนักหรืออะไรเลยนะคะ เนี่ยเบามากๆ เดี๋ยวเรามาดูตัว ม็อบกันนะคะ ที่ใช้ทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 24 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ด้ามจับเนี่ยยาว 130 เซนติเมตรนะคะ ด้านข้างของตัวม็อบเนี่ยสามารถพับขึ้นมาอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าสามารถถูบริเวณที่เป็นเขาเรียกว่าไงซอกนะคะ แล้วก็บริเวณขอบกำแพงได้นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมาก แกะออกมาก็ได้นะ ถ้าเกิดเราใช้ไปสักพักแล้วอยากทำความสะอาดแบบโยนลงถังเครื่องซักผ้านี่ก็ เนี่ยแกะออกมาแบบนี้นะคะ หมุนได้ 360 องศาหมดเลยนะคะ ทุกรุ่นที่มิ้งบอกมาเนี่ยก็คือเขาสามารถหมุนด้ามจับเนี่ยได้ 360 องศาหมดเลยเนาะ แล้วก็น้ำหนักเบาค่ะสำหรับราคานะคะ ตัวไม้ม็อบพร้อมถังปั่นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 659 ก็ถ้าราคาผิดถูกยังไงก็เดี๋ยวก็ลองไปดูในลิงก์ของ Randy ได้นะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลงลิงก์ไว้ให้เนอะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ วิธีเติมน้ำใส่ถังนะคะ ถังรุ่นนี้เขาใช้น้ำไม่ได้เยอะมากนะคะ เขาจะมีขีดให้เราเห็นไหมคะ ขีดล่างและขีดบนค่ะ เวลาเราเติมน้ำเนี่ย เราก็อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างนะคะ แล้วก็อย่าให้สูงกว่าขีดบน มิ้งอาจจะเติมประมาณกึ่งกลางนะคะ แล้วก็กดม็อบลงไปตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะ เราก็ปลดล็อกตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เนี่ย ดึงขึ้นดึงลงแบบนี้ได้ เพื่อที่จะปั่นม็อบได้ค่ะ กดขึ้นกดลงเบาๆนะคะ ปั่นช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อทำความสะอาดม็อบนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะปั่นแห้ง ก็ ทำเร็วๆค่ะ เสร็จแล้ว ไหนมาดูซิ ผลงานมิ้ง โอ้ยแห้งเลยนะ เดี๋ยวมิ้งอ่ะจะถูแบบให้เห็นว่าฝุ่นอ่ะ เวลาเขาเกาะหรือว่าเส้นผมเวลาเขาเกาะเนี่ย เขาจะดำขนาดไหนนะคะ แล้วพอเราเอามาปั่นอ่ะ เอามาซักอ่ะ เขาจะสะอาดแบบไหนกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวบรรดาไม้ถูพื้นของมิ้งค่ะอ๋อมิ้งลืมบอกนะ แต่ละตัวนะคะสามารถใช้เช็ดกระจกได้นะคะ ก็ลองเลือกดูค่ะว่าตัวไหนเนี่ยที่เหมาะกับพื้นที่ของเราเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจก็เดี๋ยวมิ้งจะลงช่องทางการสั่งซื้อรายละเอียดลิงก์นะคะ สินค้าไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ